อย่า
แบงค์จะทำฉัน
อย่า
แบงค์จะทำ
เอ้ยระวังมันหล่นนะ
แบงค์จะทำ
โอ้โหทำเลยอ่ะไม่ทำเลย
เธอทำลายฉันไปแล้ว
แสดง
โอ้ย
แสดง
โอ้ยเจ็บ
แสดงแสดง แสดง
ชอบทำร้ายคนอื่นไปแล้ว
โอ้โห รอกล้องออกดิ
อ่ะปิดละปิดละ
แบงค์
นางรู้ว่ากล้องยังไม่ปิดหรอกรู้ว่ากล้องยังไม่ปิดหรอก กล้องยังมีอยู่เลยไม่กล้า
ชอบทำร้ายฉัน
ทุกคนมอมอทุบหลักมา
เป็นไรไม่เป็นไร
แกวันนี้ใส่ไม่ดีแกมันเลวห้ามไปไหนจะต้องประจาน
จะทำแบบฟิตเนส
จะไปไหนมาเก็บของก้อนเนี่ยโต๊ะรกมากเนี่ย
โอ้โหโตเป็นโอ้ยได้